นะครับเนาะมาลาดยางอยู่ครับมีหลุมมีบ่อเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน
น้ำ
หน้าฝนฝนตกนะครับนะ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หน้าฝนระบาดในทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนะ ภาพกับที่บนิ่งมาได้นะครับเพราะว่านั่ง ช่วงพอเราไว้ก็นั่งอยู่ช่วงท้ายรถนะครับเนาะ
น้ำคลอง
บ้านห้วยหลัวโอ้ถึงตำบลห้วยหลัวแล้วครับใกล้ฮอดแล้วนะครับเด้อ
ในตูมาในตูมา
เอา ตำบลห้วยหลัวแล้วนะครับเนาะบ้านนี้เนาะใกล้ใกล้ฮอดแล้ว
นี่หน่อยนะลูกลูกหลานปู่นาคนะ
เพราะว่า ทางเขามากอะ มาแต่เสาอยู่ครับออกจากอุดรมาแต่เสาอยู่มาจากอุดรนะครับเพิ่งว่าเพิ่งมาทายกับช่วงนี้เองครับใกล้ๆนะครับ ใกล้เนาะ นี่ก็คือจอดจอดไม่เลยนะครับเนาะ
ตามติดปู่นาคงานบวงสรวง
บาดนี้ปูเพิ่นก็เป็น โซเฟอร์อยู่นะครับเนาะ วันจันทร์นี่เลยมือนี้ครับ วันล่อง รถไฟสี่พันที่นิ่มขนาดไหนเนาะครับเนาะโอ้ทีมงานก็ดีใจหลายครับที่ได้ เดินมาชมบารมีของปู่นาคเนาะครับเนาะอ้าวฮอดทางแยกแล้วครับบัดนี้อ้าวเลี้ยวเข้าไปแล้วครับเลี้ยวเข้าไปแล้วใกล้สิฮอดบ้านแล้วเนาะเอานี่ชมบรรยากาศของเลี้ยวลงไปแล้วครับเนาะแสดงว่าฮอดบ้านแล้วครับ
ตามติดปู่นาคงานบวงสรวง
เอา เอา คลิปนี้ก็ ชมไปเลยนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปฮอดแล้วสิมีการถ่ายทอดสดดูครับ ทีม ชมคลิปถ่ายทอดสดแล้วกันเนาะบ้านนี้ โอ้บ่ฮู้ว่าสิฮอดป่านนี้สั้นๆก็พอไว้กัน